หายไปหลายมื้อเลยค่ะบ่ได้ลงคลิปค่ะพี่น้องบ่สำบายนะคะได้นอนโรงพยาบาลเลยนะคะ นอนโรงพยาบาลไปสี่คืนเลยนะคะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาทำเมนูปุ้นอีกแล้วนะคะ พี่น้อง น้ำยาข้าวปุ้นนะคะ หรือว่าน้ำซาวข้าวปุ้นนะคะ มันเป็นน้ำซาวข้าวปุ้นปลาร้าเด้อค่ะจะเรียกน้ำซาวข้าวปุ้นหรือว่าน้ำยาข้าวปุ้นก็ได้นะคะ เมนูนี้ ง่ายๆค่ะ เป็นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นหอมๆเลยนะคะ เครื่องวัตถุดิบมันก็จะมีกระชายนะคะ ข่า ตะไคร้ หอมแดงนะคะ กระเทียม ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ พริกนะคะ เพิ่มความแซ่บนัวนะคะ เราก็เอาพวก กระชายนะคะ มาตำทุบให้มันบุบๆนะคะบ่ต้องละเอียดนะคะ พอบุบๆนะคะ ขิง เอ่อบ่แม่นขิงนะคะ เอ่อข่าเราก็ซอยเป็นแว่นหั่นลงไปนะคะ ตะไคร้ก็คือกันค่ะ หั่นเป็นท่อนลงไปนะคะ กระเทียมก็ทุบบุบๆนะคะ กระชาย นี่ คันมักละเอียดก็ตำละเอียดก็ได้นะคะ แล้วเราก็ใส่พริกแดงลงไปนะคะ เพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับน้ำยาของเรานะคะ น้ำยาสูตรนี้จะเป็นน้ำยา ปลาแดกนัวๆเลยค่ะนัวปลาแดกเลยค่ะใส่ใบมะกรูดนะคะ ลงไปพร้อมนะคะอ่านั่นมีหอมแดงพร้อมนะคะ ลืมนะคะ ลืมใส่ก็ใส่ให้ครบเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำล้างครกที่เรา ตำเครื่องสมุนไพรลงไปนะคะ พอเราเติมน้ำแล้วเราก็เติมปลาแดกค่ะ เมนูนี้ขาดบ่ได้คือปลาแดก ใส่ลงไปจักสองสามช้อนเลยนะคะ คนๆนะคะ คลิปข่อยมันคือกลับหัวเป็นจั่งซั้น เอ้าถ่ายคลิปอยู่ดีๆมันคือกลับ เวลามาพากย์เสียงมันคือกลับหน้ากลับหลังนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ คลิปมันกลับหัวนะคะ พี่น้อง นี่ใส่ปลาแดกลงไปอีกนะคะ ใส่เยอะๆนะคะ นัวๆเลยนะคะ แล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เพิ่มความนัวนะคะ เออยังบ่พอก็ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ คิดว่าไม่พอนะคะ เมนูปลาแดกนะคะ เป็นคันเรามีเนื้อปลาก็ใส่ลงไปก็กลายเป็นน้ำยาขนมจีนคือกันนะคะอันนี้บ่มีเป็นสูตรน้ำซาวนะคะ ใส่เกลือลงไปพร้อมเล็กน้อยนะคะ เพื่อตัดรสชาตินะคะ แล้วก็ชูรสด้วยนะคะ อย่าลืมชูรสนะคะ เมนูนี้ค่ะชูรสบ่ได้ค่ะ นี่ใส่น้ำตาลลงไปพร้อมนะคะ ข้าวปุ้นเรณูทุกคนเคยกินบ่ น้ำซาวข้าวปุ้นบางบางสูตรเขาก็ใส่ปลาแดกลงไปเลยนะอ่าใส่รสดีลงไปพร้อมนะจักตอนใส่นึกหยังได้ก็ใส่ลงไปนะคะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะคะ ใส่ตามเพิ่มความนัวนะคะ โอ้ยเป็นหวัดแบบ ที่ว่าเป็นหวัดตั้งแต่หนาวแต่พู้นนะคะก็ลามมาเป็น ไซนัสอักเสบนะคะโพรงจมูกอักเสบค่ะ อันตรายนะคะพี่น้อง หมอบอกว่ามันเป็นหนองมันจะขึ้นจมูกขึ้นหน้าขึ้นตาขึ้นสมองนะคะ อันตรายมากเลยนะคะ แล้วก็ไปดูดออกนะคะ ทรมานอีหลีค่ะ เจ็บป่วยนะคะ ต้องดูแลตัวเองนะคะ เฮ็ดแนวกินหลายอ้วนหลายนะคะ กินแซ่บโพดนะคะบ่ได้ออกกำลังกายค่ะ เอาคลิปพี่น้อง คลิปข่อยคือกลับมาอีกแล้ว ปีนไปปีนมาอยู่นะคะ ของหลองแข็งแรงมากเลยนะคะ นี่นะคะเราก็ต้มด้วยให้มันเดือดนะคะให้เครื่องสมุนไพรมันเปื่อยนะคะ มันก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะง่ายๆค่ะ หอมนะคะ สูตรนี้หอมกระชายมากๆนะคะ เห็นว่าน้ำน้ำยาซาวข้าวปุ้นบ้านเฮานะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมข้าวปุ้นเตรียมผักนะคะ ก็ตักราดลงไปเลยค่ะ นี่น่ารับประทานบ่คะพี่น้อง บางคนก็เพิ่มพริกป่นลงไปนะคะ น้ำปลาชูรสเพิ่มลงไปได้อีกเลยค่ะ ตามใจชอบเลยค่ะ แต่ว่าบ่ได้เพิ่มก็แซ่บอยู่แล้วค่ะ แซ่บนัวเลยค่ะ